โอ้ ใส่ปลาร้าสักหน่อย อืม โอ้ ใส่ประกอบสองหน่วยได้เด้อครับนี่ อื้อหือ มะกอกมะนาว เยี่ยม มาครับ กินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้ากับลูกไส้ ทอดหมู ตำบักหุ่ง อื้อ เฮ็ดเองครับ อาหารวันหยุด อืม มาเด้อ มาเด้อ อืม อืม ทอดหมูแซ่บ ทอดหมูหมึกดำ ตำบักหุ่งแบบบักกอกสองไงเลยนะ อืม กินบักกอกปะ นี่ไหม อืม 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 บักกอกวะเนี่ย อืม แซ่บบักคัก ยังเห็นลุงเสียงอยู่บ่เออลุงเสียงไม่กินข้าวเด้อ มา อืม ลุงเก็บผักกระถิน อืมงานผักกระถินเนาะ ใช้ประกอบสองหน่วยเลยได้หรอก ก็เหี่ยวนี่เหรอ กินข้าวกับตำหุ่งกับหมูทอดครับ เอาน้ำไปไว้พื้นที่ละลูก อืมเห็นบ่ <laughs> มันมันนะวะ แบบแซ่บ อันนี้หมึกดำทำ <coughs> ดองเวียนผ้าตำไหมตำเอาบะฮุ่งหน่อยๆ ใส่ซุปเปอร์เนาะ เป็นพออยู่ คือซุปเปอร์ฮะ อืม ใบหมูทอดข้าวใบหมูทอด นี่ครับผมใส่ครับ เผ็ดจะบ่ลูก อืม เดี๋ยวข้าวเหนียวเต็มๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ไหม้เลย หาคุยคำหน่อยเถอะ
ก็เผ็ด
อืม อาหารบ้านเฮาครับ ส้มนี่ก็โอเคแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเที่ยงหาหยังกินแปลกๆดีว่ามาให้พี่น้องเบิ่ง ฮัลโหล
กินบักพร้าวบอกปอกกินบักพร้าวบ่ปอกเปลือก
<laughs> เดี๋ยวมะพร้าวว่าปอกเปลือก
แม่น
เปลือกบักกอกกระแสบด้วยลูก อืม ไปครับผมมาแซ่บๆกันครับนี่คือข้าวเช้าครับ จังใดกะ ถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อมากินนำกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ไปเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับเด้อซ้ำนี่นะครับผมเอาไว้ตอนเที่ยงมาพ้อกันใหม่ครับ หรือบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ มากินต่อให้มันแล้ว